รายการสินค้าเข้าวันนี้นะคะ แต่ว่ามีคนมาจองสต็อกอยู่ตรงนี้ ก็จะมีในส่วนของ Good Girl นะคะ Good Girl นะคะ Good Girl ตัวเอ่อ So Good So Good Bad นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัว Deep Peach นะคะ Deep Peach ก็จะมีหลายตัวมากเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเดือนจะมีแบ่งขายด้วยนะคะ ใครสนใจก็รอ ซี เอฟ กันได้เลยนะคะ อ่ะ คราวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Thierry Mugler นะคะ ตัวนี้นะคะ เอ่อ Woman นะคะ ตัวนี้นะคะ กินหายากนะคะ มาแล้วนะคะ ถ้าดวนเรียกชื่อผิดก็ขออภัยทีนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว Addict นะคะ Addict อี ดี พี นะคะ ตัวนี้ขายดีมากนะคะ แล้วก็ Tom Ford นะคะ Tom Ford นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสีม่วงนะคะ ตัว ตัว Violet นะคะ Violet Orchid นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Tom Ford นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Shimmer Body Oil นะคะ ตัวนี้นะคะ วิ้งวิ้งสวยงามนะคะ Number five นะคะ แล้วก็จะมี Number five เหมือนกันนะคะ Number five เข้ามาสองตัวด้วยกันเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็ตัวเด็ดตัวดังมากเลยนะคะ ตัวนี้ พี่ตาอันนี้มันอ่านว่าอะไรอะ บิลิโด บาลิโด
ไม่รู้
อ่านยากนิดนึง คือตอนแรกอะเป็นกลิ่นที่ดวนไม่ได้ ไม่ได้กะที่จะเอาเข้ามา แต่ลูกค้าถามกันมาเยอะเนาะ ก็เลยเอาเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะมีแบ่งขายด้วยนะคะ เอ่อ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวเพียวนะคะ Dior Pure Poison นะคะ แล้วก็ตัวกลิ่นตัวนี้เลยนะคะ วาย เอส แอล Live นะคะ ที่คุณผู้ชายหากันเยอะมากเลยนะคะ อาจจะเอามาแบ่งขายนะคะ อ่ะ สินค้าที่เข้าก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ สินค้าเข้าใครหารายการไหนสอบถามได้เลยนะคะ พร้อมส่งทุกรายการค่ะ